Nerd Review
Come on, I am Todd Hewitt. Be a man. Fight. Be quiet. I'm trying, I'm trying. Come on. Fight. Fight.
Chaos Walking นะฮะ หนังเรื่องล่าสุดของทอม ฮอลแลนด์และ
เดซี่ ริดลีย์
เฮ้ยเดซี่ ริดลีย์เล่นด้วยเหรอเนี่ย
เช็ดครบ
โหดาราดังนั้นเลย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
มีใครอีกแมดแมคเคสันด้วยใช่ไหม
แบดมิคเคลเซน
โอ้โห
เดวิดโอเยเลโว
ผมจะบอกเลยนะ
อ่าฮะ
ฟัง list ชื่อนักแสดงนะหนังเรื่องนี้
อ่า
top grade แน่นอน
โอ้ไม่ธรรมดา
ผู้กำกับเป็นใคร
ดักไรแมนนะ
เฮ้ย เดี๋ยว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 อันนี้ผมไม่รู้
เออ จริง
ดักไลแมนเหรอ
yeah
อ๋อดักไลแมน
ดักไรแมนทำอะไร
ผู้กำกับ Edge of Tomorrow ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ The Bourne Identity
โอ้โหแต่ละเรื่อง
และนี่อีก Mr. and Mrs. Smith โอ้ยแต่ละเรื่อง
โอ้โห คุณได้ดูหนังดีๆแน่นอน
โอ้สุดยอดเลยอะ
รีวิวเลย Chaos Walking
มานะ หนังเล่าเรื่องราวสมมุตินะครับในอีกราว200 ปีข้างหน้านะครับบนดาวโลกแห่งใหม่นะฮะเมื่อมนุษย์โลกดั้งเดิมจำเป็นต้องย้ายสำมะโนครัวประชากรไปอยู่อาศัยบนโลกใบใหม่นะฮะด้วยเหตุผลบางอย่าง
ครับผม แต่เรื่องโชคร้ายคือ
มันมีแต่เพศหญิงเฮ้ยมันจะบอกว่าเพศหญิงเนี่ยย้ายไปอยู่ที่นั่นแล้วอ่ะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้
<laughs> อ้าวอ๋อเพราะว่าสภาพอากาศเอยอะไรเอย
อะไร something
อ่าผู้หญิงไปอยู่ที่นั่นไม่ได้
ยังไม่เล่า ไม่ได้
อ้าวอย่างนี้นี่มีพี่คนหนึ่งเข้าไปไม่ได้เลยนะ
ใคร โอเค แล้วก็ค่อยๆมาตายและสูญพันธุ์ไปในที่สุด
<laughs> โหเศร้าเลยฮะ
เหลือแค่เพียงเพศชายที่สามารถอยู่อาศัยบนดาวโลกแห่งใหม่นี้ได้นะครับพร้อมกับการที่จู่ๆก็มีความสามารถโคตรประหลาดเลยฮะงอกขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ฮะ
อ่า เออ
คือการได้ยินเสียงความคิดของผู้ชายคนอื่นๆว่าเขาคิดยังไงกับเราอย่างเช่น
โอ้โห
คุณอ้ำคิดว่าวันนี้กูยังไม่ได้ขี้เลยนี่หว่า
กูจะขี้ใส่หน้ามึง
ผม อ้าวมึงเอาสิเดี๋ยวกูเปิดก้นเลยเฮีย
<laughs> ไม่ใช่ก็ได้ยินความคิดอย่างนี้ก็เป็นอีกกิมมิคคือตอนนี้มี2กิมมิคแล้วกิมมิคแรกคือผู้หญิงอยู่ไม่ได้กิมมิคที่2คือ
ไอ้เหี้ยอะไรอย่างงี้ อ่า ฮะ อ่ะ อืม อืม
ได้ยินเสียงความคิดของคนตลอดเวลา
อ่า
โหเป็นความน่ารำคาญนะ
อันน้อยมากเลยอะนะ
แต่อนอยมากยิ่งผมได้ยินเสียงความคิดคุณเนี่ยชิบหายละ
แบบนะแล้วอยู่นะครับอยู่ๆนะครับมีเด็กวัยรุ่นคนหนึ่งครับมีปัญหากับการจัดการเรื่องการได้ยินเสียงความคิดคนอื่นเขาชื่ออะไรไหมทอดฮิวอิด
อ่ะ อ่า
ทอดฮิวอิด
เออ
ทอดฮิวอิด
ทำไมคุณต้องท่องอ่ะ
เพราะอะไรต้องท่องยังไม่บอก <laughs>
เนี่ยคุณอย่าไปลงรายละเอียดในหนังนะ
เดี๋ยว ผมรีวิวไปเรื่อยแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมผมถึงพยายามพูดอะไรบางอย่างออกมานะ
อ๋อโอเค อ๋อโอเคได้โอเค
ที่หลายๆครั้งทำให้เขากลายเป็นไอเด็กประหลาดในสายตาของชาวบ้านที่นั่นนะฮะจนอยู่มาวันหนึ่งครับเกิดเหตุการณ์ประหลาดบนดาวโลกแห่งนี้นะครับเมื่อจู่ๆก็มีคนแปลกหน้าเพศหญิงปรากฏตัวนะฮะ
ใครครับ
เขาก็คือคุณเดซี่ ริดลีย์นี่เอง
โอ้โห
นะฮะแล้วก็ทอดฮิวอิตเนี่ยดันเป็นคนแรกที่ได้เจอเธอนะครับมันเลยทำให้เขางุนงงกับการได้เห็นผู้หญิงครั้งแรกนึกออกปะคือแบบโลกที่แบบไม่มีผู้หญิงมาก่อนเลยอยู่ดีมีผู้หญิงคนหนึ่งแม่งอยู่ตรงหน้า
ทำไงบ้าง
งงสิครับก็มีความคิดว่าเอ๊ะกูจะช่วยเหลือเขาดีหรือเปล่าวะว่าเป็นคนแปลกหน้าอยู่ดีอยู่ดีก็มาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือจะทำในสิ่งที่ถูกต้องก็คือส่งเธอไปหานายกเทศมนตรี
โอ้โหเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเลย
ที่เล่ นโดยพี่แมทแม็กคิวเซนนะฮะ
แมท นะฮะ
เพื่อจะได้นึกออกไหมคืออยากจะสร้างภาพเป็นฮีโร่ตัวเองทำนองนี้นะฮะเป็นทางเลือกที่เขาจะต้องมาคิดว่าควรจะทำในทางไหนดี
อ่า โอเค
ประมาณนี้
ยังไงเรื่องราว
อ่ะ
Chaos Walking เป็นไงผมรู้สึกว่ากระแสหนังเรื่องนี้มันค่อนข้างเงียบนะค่อนข้างเงียบแล้วก็ไม่ค่อยมีคน
โอ้ ก็ไม่แปลกอ่ะ
ไม่ค่อยมีคนพูดถึง
เพราะว่าอะไรเพราะว่าคือถ้าเกิดใครเคยได้ยินประวัติหนังเรื่องนี้จะรู้ว่าหนังเป็นหนังที่แม่งเลื่อนฉายมาหลายรอบมาก และเลื่อนฉายที่นี้ไม่ได้เลื่อนฉายเพราะเรื่องโควิดอย่างเดียวนะ
อ๋อ เรื่องอะไรครับ
เลื่อนฉายเพราะว่าหนังแม่งมีปัญหาในการถ่ายทำเมื่อกระทั่งตัดต่อเสร็จมีปัญหาที่ไปเห็นพวกนายทุนเขาดูอะไรอย่างเงี้ยเป็นในเชิงแบบพรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่ชอบ
ไม่ชอบมึงไปรื้อซะไปแก้มาอีก
โอ้นี่ความชีวิตชิบหายของดักไลแมน
นะอ่ะพูดถึงข้อดีก่อนอย่างแรกนะคือผมมั่นใจว่าใครดูหนังเรื่องนี้จบนะแม่งไม่มีทางจำชื่อตัวพระเอกไม่ได้
เพราะมันพูดซ้ำบ่อยคุณ
พูดแค่นี้กัน
แค่นี้
พูดแค่นี้กันเป็น detail ขำๆเอาไว้เป็น detail สำหรับใครที่ไปดูก็ดูขำๆแล้วกันนะข้อต่อมานะฮะอันเนี้ยผมจะพูดว่าทอม ฮอลแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นคนที่น่าจะสามารถเอาตัวรอดในหนังเรื่องนี้ได้มากที่สุด
อ๋อเพราะว่า character เขาดี
เพราะว่าอะไร character แม่งเสือกเห
อ่า
มาะกับแม่งอะนึกออกไหมอันนี้ไม่ได้แบบไม่ได้ด่าน้องนะฮะ
ไม่ ได้บูลลี่
ไม่ได้บูลลี่นะอันนี้เราพูดกันแบบแฟงๆเลยว่าเฮ้ยมันเล่นแล้วมันเหมาะกับไอตัวอีนี่จริงๆนะ
เออ
ไอตัวนี้คืออะไรทอม ฮอลแลนด์ถ้าเกิดเรารู้จักมันโดยทั่วไปอะแม่งคือเด็ก alert คนหนึ่งแม่งมีความเนิร์ดในตัวมันอยู่แล้วชอบทำตัว noisy น่ารำคาญนิดนึงคือนึกออกไหมคืออันนี้คือภาพลักษณ์ของเขานะ
โอ้โห นี่ มันบทสำหรับนางเลยนี่
อะไรอย่างนี้อะแล้วมีเรื่องของความเป็นฮีโร่ที่มีภาพ loser ในตัวเองเฮ้ยมองเผินๆแม่งปีเตอร์พาร์เกอร์บอกว่า
อืม อ่า
แต่นี่คืออย่างนี้ผมบอกนี้ก่อนว่าไอ้ที่เป็นข้อดีมันคืออะไรความที่มันดันเข้ากันกับบทเนี่ยคือผมรู้สึกว่าไอ้ความขี้หลุกหลิกที่ดู noisy noisy เนี่ยกลายเป็นว่าทำให้ซีนเกิดซีนขำๆทำให้หนังแบบโอเคในแง่การแสดงของทอม ฮอลแลนด์ก็เหมือนกับว่าอาจจะพอเอาตัวรอดจากหนังเรื่องนี้ไปได้
ข้อต่อไปเลยคืออะไร
ข้อดีอีกข้อหนึ่งคือเรื่องของแนวคิดในการที่หนังเล่าเรื่องของการเดินทางสู่โลกใหม่
เฮ้ยอันนี้ไม่ใหม่อันนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่
มันไม่ใหม่มันไม่ใหม่แต่อันนี้คือเราพูดกันในเชิงของ chaos walking
After Earth
โอ้ผมเอาจริงๆ After ผมยังไม่เคยดู
ว้ายหนังดีๆของ M. Night ทำไมคุณไม่ด
ไมู่ดูทำใจไม่ลงคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราว่ากันเฉพาะ
อ่ะ
chaos walking นะโดยพล็อตมันไม่ใหม่หรอกผมสนใจวิธีการทำในเชิงปฏิสัมพันธ์ระหว่างสังคมของเขาอะแล้วมันเกิดืทำให้เป็นประเด็นมันเหมือนกับเราชวนเราตั้งคำถามอะในแง่ของ1
อ ม
chaos walking เนี่ยนำเสนอผลักดันเรื่องของสังคมชายเป็นใหญ่
อ่า
แล้วก็มีความทับถมผู้หญิงมันเป็นแนวคิดที่ว่าแบบถ้าเกิดสมมติว่าโลกหลังการล่มสลาย post apocalypse เนี่ย
เออ
ถึงจุดหนึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าโดยหนังทั่วไปเราจะรู้ว่ามันจะมีความประหลาดในเชิงสังคม บางทีก็อาจจะเป็นเรื่องของผู้หญิงเป็นใหญ่บางทีก็เป็นผู้ชายเป็นใหญ่หรือบางทีก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าแบบไปสุดขั้วอะไรของมันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้แล้วแต่การตีความของแต่ละเรื่องนะครับอีกอย่างนี้น่าสนใจก็คือเรื่องของการใช้ความคิดที่มีเสียงอันนี้ผมมองในเชิงของการประชดประชันนะ
เออ อืมแทนอะไร
นึกออกไหมประชดประชันความแบบที่ในโลกความจริงของเราแม่งเป็นคนที่อยากรู้ความคิดของคนอื่นอยู่แล้วนึกออกไหมถ้าเกิดเรามีแบบเหมือนแว่นแบบในดราก้อนบอลใช่ป่ะแบบเราสามารถมองเห็นได้
เออ เออ วัดค่าพลัง
ค่าพลังไอคนนี้ไม่เป็นยังไงก็ดีสิวะคืออย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าศัตรูหรือว่าคู่ที่อยู่ตรงข้ามเราแม่งเป็นคนประมาณไหนถูกต้องไหมเราจะได้รู้ว่าเราจะทำตัวยังไงอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยปัญหาคือพอเรามันสามารถรู้ความคิดของกันและกันได้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือปัญหาในสังคมซึ่งผมว่าหนังอ่ะมันหยอด
เออ
detail ไอสิ่ง 2-3 สิ่งเนี้ยได้น่าสนใจผมเลยรู้สึกว่าโดยองค์ประกอบของหนังอ่ะแม่งมีสิ่งดีๆอยู่นะมันไม่เชิงว่าหนังออกมาล้มเหลวขนาดนั้นแต่ปัญหาสำคัญคืออะไร 1 หนังอ่ะอาจจะดูเรื่อยๆได้ในฐานะหนัง Action-Adventure แต่เสือกมีความ annoying และ bug เยอะมาก
อืม
ดูไปดูมาจะรู้สึกจะถามตัวเองว่าเฮ้ยนี่มันอย่างวะคือผมพูดได้เลยว่าคนที่ไม่ชอบอะไรที่แบบนึกออกไหมคืออยู่ดีๆแบบไอคนนั้นแม่งมันมี dialogue แทรกขึ้นมาไอ้นี่พูดความคิดนั้นไอ้นี่พูดอย่างนี้คือนึกออกบางทีอะถ้าเกิดสมมติว่าเราดูหนังในฐานะบท dialogue ปกติเราไม่ได้มานั่งยินเสียงความคิดคนอื่นใช่ปะ
อืม
อย่างมากสุดก็คืออะไรเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเสียงบรรยายใช่ป่ะผู้บรรยายใครสักอย่างสักคนอะไรเงี้ยมาบรรยายเรื่องราวโดยที่ไม่เกี่ยวเนื่องกับการพูดของตัวละครอะไรเงี้ยอาจจะยอมความกันได้แต่คือถ้าเกิดใครที่แบบไม่ชอบอะไรแบบอยู่ดีๆไอ้คนนี้ไม่พูดแทรกคนนั้นไม่พูดแทรกอะไรเงี้ยคืออะไร
อืม อืม น่ารำคาญ
มันจะดูรำคาญเกินอ่ะผมเลยพูดว่าถ้าเกิดใครทนดูเลยแบบนี้ไม่ได้นะ
อ่า ไม่แนะนำให้ไปดู
ไม่แนะนำเลี่ยงไปเลย
น่ารำคาญเรื่องต่อมา
2 เดซี่ ริดลีย์พูดก่อนว่าในฐานะตัวแสดงเนี่ยไม่ได้เล่นแย่แต่นะแต่แม่งเป็นบทที่ดูยังไงยังไงแม่งคือเลใน Star Wars ชิบหายเลย
เอ้า
คือไง character นางแบบอะไรที่เราเคยเห็นใน Star Wars เนี่ยแม่งคือไอตัวละครนี้ในเรื่องนี้เลยอะจนผมรู้สึกว่าเอาจริงๆนะมองในแง่หนึ่งอะนางคือ Shining Star ถูกต้องไหม
อืม
ในจังหวะเวลาเนี้ยนางควรจะได้เล่นอะไรที่มันมากไปกว่า
เขาเรียกว่าต้องเล่นอะไรที่มัน character มันหลุดออกไปแล้วอ่า
มันต้องหลุดไปแล้วเพราะนี่มึงเล่นมา3ภาค3เรื่องโอเคแล้วเกิดเราพูดกันตรงๆว่าหนังเรื่องนี้อาจจะถ่ายทำในช่วงที่อาจจะเพิ่งถ่ายจบภาค 9ก็เหมือนกับว่านางรับไปแล้วอะ
อืม คือเป็นเรื่องที่ต่อจาก Star Wars พอดี
อะไรอย่างนั้นอ่ะก็เลยแบบโอเคงั้นก็ต้องแสดงกันไปอย่างเงี้ยแต่ผมพูดได้เลยว่าคือถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะโชว์ความเป็น performance ในระดับที่สูงขึ้นไปอีกนะคุณต้องเลิกเล่นอะไรแบบนี้ได้แล้วหาตัวละครอื่นๆมิติอื่นๆเล่าเรื่องอื่นๆบ้างหรือว่าเอาคิดกันแบบโง่ๆนะเล่นแบบโรแมนติกก็ได้ฉีกไปเล่น
อืม
romance ฉีกไปเล่น
โอ้
rom-com อะไรเงี้ย
ฉีกไปเล่น rom-com ปุ๊บลง Netflix ทันทีเลย
ก็ไม่เป็นไร
<laughs> ก็ไม่เป็นไร
แต่มันก็ยังมีโอกาสดีๆที่ทำให้นางได้โชว์ performance ในด้านอื่นกันนึกออกไหมใครไปดูเรื่องนี้นะแล้วรู้สึกว่าแม่งเดซี่ ริดลีย์ไม่ได้เล่นเป็นเลนะมากระทืบคุณอ้ามได้เลย
เออ โอเคได้
<laughs> อ่ะ
แนวคิดสร้างอาณานิคมเป็นยังไง
เมื่อกี้ผมพูดไปเรื่องของข้อดีในเรื่องของแนวคิดการสร้างนิคมใช่ไหมหมายถึงการสร้างสังคมที่เป็นหลังจากโลกล่มสลายอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมไอ้
เออเออ
fail สุดๆคืออะไรไอ้เรื่องการใช้ตัวละครเนี่ยที่แม่งเกี่ยวเนื่องกับเรื่องแบบเนี้ย
อืม
แม่งใช้ได้แบบเลื่อนลอยมากทำออกมาโคตร fail เลยคือพูดตรงๆอ่ะพูดอย่างบทของแมดมิเคลเซนเนี่ยถ้าเกิดเราเซตตัวละครให้มันดูเหมือนกับว่าเป็นคนที่แบบมีอำนาจบาตรใหญ่อะไรเงี้ยดูรู้สึกว่าสามารถตัดสินใจเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้อะไรเงี้ยมึงจะต้องทำให้ตัวละครนี้แม่งดูความอำมหิตขึ้นมากกว่านี้
เออ อื
นี่คือแบบมาแบบ plain ๆแล้วอยู่ดีๆมึงก็ฉีกบทมาเล่นตัวเป็นตัวร้ายอะไรเงี้ย
คุณอยากให้อำมหิตยังไงอำมหิต
ซึ่งถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือตัวร้ายอยู่แล้วถูกต้องไหมโดยสถานะตั้งแต่ต้นจนกระทั่งปลายเรื่องยังไงมันก็คือตัวร้ายแต่เรารู้สึกว่าการที่คุณจะใส่ตัวร้ายตัวเนี้ยถ้าเกิดคุณใส่มิติตัวละครให้มันมีความมันมีด้านที่แบบลึกซึ้งหน่อยอะไรเงี้ยก็ดีมันเป็นพ่อคน
เออ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ฟังก์ชัน
มีลูก อะไรนู่นนั่นให้เห็น พื้นฐานของครอบครัวตัวละครนี้ความคิดของตัวละครนี้แต่ปรากฏว่าแม่งดันใช้มันไม่ฟังก์ชันอย่างคุณว่า
เออไม่ฟังก์ชัน
มันแย่เลยอ่ะแล้ว
คือใช้มานึกว่าจะดีก็ไม่ดี
ถูกปัญหาเยอะมากนะฮะเรื่องตัวละครก็เรื่องนึงแล้วเรื่องต่อมาเรื่องตอนต้นแม่งเสือกปูไม่ดีเว้ยก็ยังพอทนนะเพราะว่าอะไรอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้องค์ประกอบของหนังบางอย่างมันก็พอจะยื้อๆผมได้อยู่บ้าง
พอไปถึงตอนจบปุ๊บโอ้โหไอ้ด้า
อ่ะ พยุงพอได้อยู่
รอละองค์หนึ่งเอ้ยไม่ได้เรื่ององค์สองเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเค
อ่ะองค์สองพอยื้อๆได้อยู่เพราะว่าโอเคการใส่ adventure เข้ามาก็โอเคพอได้
พอองค์สามปุ๊บโอ้โห
พ
ออกทะเลเลัย
งสัตว์
เอางี้ผมถามตรงนี้เลยก่อนที่คุณจะไปให้คะแนน
อือ ฮึ
คุณคิดว่าองค์ไหนโดนถ่ายใหม่
เอาจริงๆนะ
เอาเท่าที่เห็นเอาเท่าที่เห็นเท่าที่เห็น
ผมเชื่อองค์สาม
<laughs>
องค์จบนี่แหละผมไม่รู้นะว่าครั้งแรกหมายถึงไอตัวฉบับแรกผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงผมไม่เคยเห็นอ่านข่าวนี้เลยบอกไม่ได้แต่จากที่เห็นในฉบับเนี้ยเวอร์ชันเนี้ยผมรู้สึกว่าแรงเหวี่ยงของมันงงมากนึกออกไหมวิธีการเหวี่ยงอะถ้าเกิดสมมติจากองค์2มาองค์3เนี่ยโดยปกติเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันจะมี conflict ใช่ป่ะ
อืม
โอเคสุดท้ายมันจะต้องมีจุดตัดของมันอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวละครนี้มันเหวี่ยงลงให้พบเหมือนกับความรู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยแต่เนี่ยเหมือนกับว่าพอมันเหวี่ยงปุ๊บมันเหวี่ยงยาวเลยอะนึกออกมันลงยาวต้องบอกว่าลงยาวเลยอะแล้วลงไปถึงจุดที่เรียกว่าผมรู้สึกว่าไม่ได้คือกับตัวละครเลยไม่ได้รู้สึกการที่คุณจบแบบนี้แม่งคือสิ่งที่ดี
ดีที่สุดสำหรับตัวละคร
เพราะว่าโดยองค์ประกอบพื้นฐานที่แม่งส่งมาจาก1 2 3แต่ละองค์เนี่ยจังหวะมัน ไม่ค่อยได้อะ
ให้คะแนนเบาๆสิ
เอาจริงๆเลยนะถ้าเกิดผมจะพูดนะ5คะแนนพอ
โอ้โหไม่
5คะแนนพอ
ให้สี่ก็บุญละ
ไม่ให้4ก็บุญแล้ว
<laughs> 5 คะแนนนี้ให้ใครให้อีทอมฮอลแลนด์ 3
อ่ะ ให้ทอมฮอลแลนด์ประมาณนึงแล้วให้ในแง่บริบทขององค์ประกอบเรื่องบางส่วนที่โอเคพอจะรับได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่
Chaos Walking 5 คะแนน
ในแง่ความสนุกเนี่ยแม่ง chaos มาก
เออ Chaos
แม่งวินาศมากสันตโลมากแบบเป็นหนังที่พูดได้เลยว่า
อย่าไปดูมันเลย
อย่าไปดูเลย